เหตุการณ์ชิงตัวผู้ต้องหาที่ร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งของประเทศไทย ที่เคยเกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลา เป็นการยิงต่อสู้กันอย่างดุเดือด ระหว่างคนร้ายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ จนได้รับความสูญเสียทั้งสองฝ่าย ซึ่งกลายเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศในเวลานั้น หนังสือพิมพ์ทุกฉบับ ต่างพากันพาดหัวข่าวหน้าหนึ่ง พร้อมรายละเอียดและภาพเหตุการณ์สุดระทึก กับวีรกรรมสุดอุกอาจ ที่น้องชายแท้ๆของผู้ต้องหา ปลอมบัตรข้าราชการกระทรวงกลาโหม ซ้ำยังปลอมตัวเป็นทหารยศสิบเอกสังกัดกองรบพิเศษ ควงอาก้ากับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า บุกเดี่ยวชิงตัวพี่ชายที่ศาลจังหวัดสงขลา พิสูจน์คำคมที่ว่า สายเลือดย่อมเข้มข้นกว่าน้ำ กับการปะทะกันระหว่างคนร้ายกับตำรวจ ที่สาดกระสุนใส่กันแบบไม่ยั้ง เหตุการณ์เปิดศึกชิงตัวผู้ต้องหายิงกันสนั่นเมือง เกิดขึ้นเมื่อสามสิบเอ็ดปีที่แล้ว ซึ่งหลายคนยังพอจำกันได้ และยังอยู่ในความทรงจำของผู้เฒ่าผู้แก่ในเมืองสงขลาเป็นอย่างดี เหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ภายในศาลจังหวัดสงขลา เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลาสองนาย ได้คุมตัวนายสุพลเพชรรัตน์หรือนายไข่ อายุ ยี่สิบสาม ปี ผู้ต้องหาคดีค้าอาวุธสงคราม ถูกฝากขังที่สภ.นาหม่อมจังหวัดสงขลา โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ ควบคุมตัวนายสุพลไปพบกับทนายที่ศาลตามคำร้องขอ ซึ่งขั้นตอนทุกอย่าง ก็เป็นไปตามปกติและเรียบร้อยดี แต่หารู้ไม่ว่าเหตุการณ์ร้าย กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้านี้ เมื่อนายสุนทรเพชรรัตน์ คนร้ายหนีคดีค้าอาวุธสงคราม และเป็นน้องชายแท้ๆของนายสุพล ได้วางแผนชิงตัวพี่ชายหนีศาล โดยปลอมตัวเป็นสิบเอกสังกัดกองรบพิเศษ พร้อมอาวุธสงครามครบมือ ทั้งปืนอาก้า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า และระเบิดมือ บุกเดี่ยวถึงหน้าศาลจังหวัดสงขลา ระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจ ควบคุมผู้ต้องหาเข้าไปที่ศาล ได้เกิดเหตุหม้อแปลงไฟฟ้าหน้าศาลจังหวัดสงขลา ระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ในชนิดที่ว่า ผู้คนที่อยู่บริเวณนั้น พากันแตกตื่นหูดับตับไหม้ แต่ความเป็นจริงแล้ว มันไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุหรือความบังเอิญแต่อย่างใด เพราะต้นเหตุที่แท้จริงก็คือ นายสุนทรน้องชายผู้ต้องหา ได้ใช้ปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยิงหม้อแปลงไฟฟ้าหน้าศาล เพื่อเป็นการดึงความสนใจของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่บริเวณนั้น ซึ่งมันได้ผล ตามที่คนร้ายวางแผนเอาไว้ จังหวะที่ทุกคนกำลังเผลอและหันไปสนใจกับเสียงระเบิดของหม้อแปลงไฟฟ้า นายสุนทร ได้ฉวยโอกาสในจังหวะนี้ ใช้ปืนพกสั้น ยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างไม่ทันตั้งตัว จนมีตำรวจได้รับบาดเจ็บในที่เกิดเหตุหลายนาย ก่อนที่คนร้าย จะชิงตัวนายสุพลเพชรรัตน์พี่ชายของตัวเองหนีออกมาจากศาล ทั้งที่โซ่ตรวนและกุญแจมือยังคาอยู่ที่ตัวพี่ชาย สองพี่น้อง วิ่งมาขึ้นรถกระบะสีแดงเพลิงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ที่จอดเตรียมไว้ที่หน้าศาลอยู่ก่อนแล้ว ก่อนจะเหยียบคันเร่งทะยานออกจากที่เกิดเหตุ โดยคนร้าย ควบรถกระบะสีแดงเพลิง ขับหลบหนีไปตามถนนริมหาดชลาทัศน์ แต่ระหว่างที่สองพี่น้อง กำลังขับรถกระบะสีแดงหลบหนีไปด้วยความเร่งรีบ จังหวะที่ขับลัดเลาะไปตามถนนริมหาดสมิหลา ปรากฏว่า รถของคนร้ายเกิดเสียหลักกระทันหัน จนวิ่งข้ามเลนพุ่งชนกับรถของชาวบ้านที่วิ่งสวนทางมา ทำให้รถของคนร้ายไปต่อไม่ได้ ต้องจอดชะงักอยู่บริเวณหน้าค่ายฐานทัพเรือสงขลา ขณะที่รถของตำรวจก็ไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิด เป็นเหตุให้สองพี่น้อง ต้องงัดอาวุธสงครามปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า และปืนอาก้าที่เตรียมมา ยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ระหว่างที่ทั้งสองฝ่าย กำลังปะทะกันอย่างดุเดือด ยังมีเจ้าหน้าที่ทหารเรือที่ทำงานอยู่บริเวณนั้นเห็นเหตุการณ์ จึงช่วยตำรวจยิงสกัดคนร้ายสองพี่น้อง แต่ก็ต้องยอมรับว่าอานุภาพความร้ายแรง ของอาวุธปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า และปืนอาก้า ที่คนร้ายเตรียมมานั้น สามารถยิงทำลายระยะไกลหลายร้อยเมตร เป็นเหตุให้รถของตำรวจที่ขับตามคนร้ายมาเกิดระเบิดทั้งคัน ราวกับว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนในภาพยนตร์ ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสองนาย ถูกยิงเสียชีวิต บนถนนริมหาดสมิหลา คือดาบตำรวจอำนวยแก้วเนียม และจ่าสิบตำรวจฤทธิลงขุนไกล นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดนกระสุนปืน และสะเก็ดระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า บาดเจ็บอีกหลายนาย ภายหลังการปะทะเดือดผ่านไปเพียงสิบห้านาที ก่อนที่เสียงปืนนัดสุดท้ายจะสงบลง ผลปรากฏว่า คนร้ายสองพี่น้อง ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารเรือ ใช้อาวุธหนักยิงถล่มจนเสียชีวิตคาที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจอีกสามนายได้รับบาดเจ็บสาหัส ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสงขลา จากการปะทะกันในครั้งนั้น ประชาชนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บไปอีกหลายคน แต่เรื่องที่น่าเศร้าที่สุดก็คือ เจ้าหน้าที่ขับรถของธนาคารแห่งหนึ่งที่ชนกับรถคนร้ายจนเสียหลัก เขาถูกลูกหลงจนเสียชีวิตคารถ ซึ่งคาดว่าเป็นความผิดพลาดระหว่างการปะทะ โดยไม่มีใครตั้งใจให้เกิดขึ้น เหตุการณ์ในขณะนั้น ตำรวจและคนร้ายต่างก็ไม่มีใครรู้ว่า ใครเป็นพวกใครอยู่ฝ่ายไหน และต้องการสกัดจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว เมื่อเหตุการณ์สงบลง เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบรถกระบะสีแดงเพลิง ที่อยู่ในสภาพพังเสียหายทั้งคัน ขณะที่คนร้ายสองพี่น้อง นอนจมกองเลือดอยู่ข้างรถ ในมือของคนร้ายทั้งสอง ยังกอดปืนอาก้าไว้แน่น นอกจากนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ยังพบอาวุธสงครามอีกหลายชนิดที่อยู่บนรถกระบะ ทั้ง เอ็ม สิบหก เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ปืนอาก้าห้ากระบอก ปืนพกสั้น สิบเอ็ด มม และระเบิดมืออีกสามลูก จากการตรวจสอบพบอีกว่า คนร้ายได้ใช้ปืนอาก้ายิงไปแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบสอง นัด ภายในที่เกิดเหตุ ตำรวจยังพบแผ่นป้ายทะเบียนตรากงจักรและผ้าร่มสีน้ำเงิน ซึ่งคาดการณ์ว่าคนร้ายจะเอาไปเปลี่ยนระหว่างหลบหนี แต่สุดท้ายก็ไปไม่รอด ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจวิสามัญทั้งสองราย เหตุการณ์ในวันนั้น กลายเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศ ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าร่วมปฏิบัติการตามล่าคนร้ายหนีศาล ก็ได้รับความชื่นชมอย่างมาก แต่ก็ต้องแลกมาด้วย ชีวิตของสองตำรวจชั้นผู้น้อย อย่างดาบตำรวจอำนวยแก้วเนียม และจ่าสิบตำรวจฤทธิรงค์ขุนไกล ที่เสียชีวิตในหน้าที่ ขณะปะทะกับคนร้าย นางจิราพรแก้วเนียม ภรรยาของดาบตำรวจอำนวยได้เปิดใจว่า เหตุการณ์ในครั้งนั้น ทำให้ลูกชายสามคน ที่กำลังเรียนชั้นประถมศึกษา ต้องเสียพ่อไปตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ สร้างความสูญเสียให้กับครอบครัวเป็นอย่างมาก จากนี้ต่อไป เธอต้องรับภาระ ส่งเสียลูกทั้งสามให้เรียนต่อ ซึ่งเธอประกอบอาชีพขายหมูอยู่ที่ตลาดสงขลา ใช้วิธีรับมาขายไป ขาดทุนบ้าง ได้กำไรบ้าง การสูญเสียสามีไป ก็เหมือนสูญเสียเสาหลักของครอบครัว แต่โชคยังดีอยู่บ้าง เพราะขณะนั้นโรงเรียนอนุบาลสงขลา ได้ให้ลูกชายทั้งสามของดาบอำนวย เรียนฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ โดยลูกทั้งสามของดาบตำรวจอำนวย ก็เป็นเด็กที่ตั้งใจเรียน และฝันอยากจะเป็นตำรวจเหมือนพ่อ เพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน ส่วนทางรัฐบาล ได้มอบเงินช่วยเหลือหนึ่งแสนบาท ซึ่งนายบรรหารศิลปอาชา รองนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานรดน้ำศพ และมีการปูนบำเหน็จเจ็ดชั้นยศ ให้ดาบตำรวจอำนวย ขึ้นเป็นพันตำรวจเอก ส่วนจ่าสิบตำรวจฤทธิรงค์ที่เสียชีวิตอีกคน ได้เพิ่มชั้นยศเป็นพันตำรวจโท ต่อมาครอบครัว ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ทรงพระราชทานทุนการศึกษาให้ลูกทั้งสามคนของเธอ ปีละ สามหมื่น บาท ตั้งแต่วันที่เข้าเฝ้าไปจนถึงวันที่ลูกๆของเธอ เรียนจบการศึกษาระดับปริญญาตรี ซึ่งนางจิราพรแก้วเนียมได้ยอมรับในเวลาต่อมาว่า นอกจากจะเลี้ยงลูกสามคน ด้วยน้ำพักน้ำแรงจากการขายหมูในตลาดแล้ว เงินจำนวน สามหมื่น บาทที่ได้ทุกๆปี ยังช่วยจุนเจือครอบครัวส่งลูกๆของเธอเรียนจนจบ ในขณะที่หน่วยงานอื่นๆไม่ได้ให้การช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องดังเช่นพระองค์ ปัจจุบันลูกชายทั้งสามของดาบตำรวจอำนวย ได้รับราชการเป็นตำรวจกันทุกคน ลูกชายคนโตปัจจุบันติดยศพันตำรวจโท เป็นสารวัตรป้องกันและปราบปรามอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ส่วนคนที่สองและคนที่สาม ทั้งคู่เป็นตำรวจชั้นสัญญาบัตรยศรองสารวัตร รับราชการอยู่ภาคใต้ ที่จังหวัดสงขลาและปัตตานี ถือเป็นความภูมิใจของครอบครัวแก้วเนียม ที่ลูกชายทุกคนสามารถเจริญรอยตามผู้เป็นพ่อ ซึ่งนางจิราพรเชื่อว่า ถ้าดาบอำนวยยังอยู่ สามีจะต้องชื่นชมและยินดี กับลูกของเขาทั้งสามคนอย่างแน่นอน พบเจอกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไป สำหรับวันนี้ ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับโดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับแล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวท่านสามารถรับชมก่อนใครเพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆเพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ